ว้าว มีเสือขาวออกมา แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเท่ๆออกมาด้วย โอ้โห โอ้โห ดูดิ หล่อเหลาเก๋เทระเบิด สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน OMMY TV เช่นเคยนะและในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะฮะผมดูดิ Enzo skin แบบว่าเท่มากๆเลยนะฮะผม skin นี้เนี่ยมันขายในร้านค้าในราคา 699 คูปองเนาะ ตอนนี้มันยังลดราคาอยู่นะฮะ รีบไปหาตำกันเลยเนาะ <laughs> จะบอกว่าขนาดนี้เรายังไม่ได้เล่น Enzo เนี่ย คือยังเห็นว่ามันเท่อะ เราก็เลยซื้อมา ว่ามีคนขอนะครับผมก็เลยซื้อ skin นี้เนาะ <laughs> ขอแบบไม่ได้ถามหาสุขภาพเราเลยว่าเราเล่นเป็นหรือเปล่า <laughs> คือเปิ้ลเนี่ยเล่น Enzo ไม่เป็นเลยนะฮะผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองเล่นเจ้าตัวนี้กันนะฮะไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือจะร่วงเราไปดูกันเลย เจอแมตช์แล้วครับผมมาหยิบ Enzo มาก่อนเลยเดี๋ยวแม่งโดนแย่ง ห้ามใครแย่งผมนะครับผมจะลองเล่น Enzo ดูเนาะ <laughs> เล่นทั้งๆที่แบบว่าเล่นไม่เป็นด้วยอีบ้า โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะลองเล่นเจ้าตัวนี้เนาะคือจะบอกว่า Enzo เนี่ยเป็นป่าที่เปิ้ลเล่นไม่ค่อยเป็นเลยนะไอ้ตัวนี้คือมันต้องแบบว่าใช้โซ่ใช้อะไรมันถึงจะใช้ ulti ได้ใช่ไหม แล้วแม่งคือแบบเล่นโคตรยากมากซึ่งเปิ้ลเนี่ยไม่ถนัดอะไรกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับผมนะแต่วันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองเล่นกันเพราะว่า skin มันสวย <laughs> อุ๊ยแกดูฝั่งนั้นดิโอ้โฮมีแต่ตัว blink ทั้งนั้นเลยอะมีแต่ตัวแบบเว็บไปเว็บมาเหมือนผีเวอร์กูจะล่ามโซ่ใครได้ไหมเนี่ยอีห่า ถ้าเล่นกากนี่ก็อย่าด่านะครับผมเพราะว่ากูเล่น Enzo ไม่เป็นอย่าด่ากูนะครับ เกมเริ่มแล้วครับมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเราออกรีเวทานก่อนนะครับผมนะเพื่อจะได้แบบว่ายืนได้นานๆเนาะคือ Enzo มันต้องแบบว่าเข้าไประยะประชิดๆเลยอะคือมันจะต้องแบบยืนให้ได้นานๆนะครับก็เลยออกขวานรีเวทานมาเนาะและที่เด่นกว่านั้นนะครับก็คือ skill โซ่ควงโซ่ของมันนะดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนี่เห็นเปล่าเห็นเปล่ามันมีแบบสายฟงสายฟ้าอะไรโผล่มาด้วยอะอุ๊ยโคตรเท่คือจะบอกว่าถ้าตัวชายแท้นี่คือแบบอุ๊ยร้องกรี๊ดบอกว่ามันเท่มากเลยนะครับผมแต่คือประเด็นคือเปิ้ลแม่งชอบเล่นแต่ตัวผู้หญิงไง <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเอาอีนี่กันดีกว่านะครับผมอีโกเลมมันหน้า ตุยนะครับผมตายไปเลยบ๊ายบายข้างบนเทลอานาร์โดนรุมเหรอโอ้โฮโดนรุมตั้ง2ตัวแน่ไม่มีใครไปช่วยเทลอานาร์เลยเหรอโอ้โฮ3ตัวอีบ้า <laughs> เทลอานาร์ถอยก่อนนะลูกไม่งั้นนะลูกตายห่าแน่นอนโอเค นางบอกว่าขอความช่วยเหลือเนาะแต่ว่าเราขอแบบว่าฟาร์มก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปช่วยเหลือนางเนาะให้มันแบบว่ามีสกง skill อะไรไว้เล่นก่อนดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยคือจะเป็น Enzo ที่กากตดมากแน่ๆ อีโกเลมแดงมานี่เลยกูต้องการโกเลมของมึงกูต้องการ buff แดงของมึงนี่แน่ตีตีดิตีดิตีดิมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ นี่แน่นี่อุ้ยมีคนบวกกันอยู่โอ้ยอีห่าอีแก๊กล้มเลยอ่ะโอ้มีคนฆ่าแก๊กตายโอ้น่ากลัวเหลือเกินขอโทษนะที่ฉันช่วยเธอไม่ได้เพราะฉันฟาร์มอยู่นี่แน่ตายไปเลยครับผมอีลิงมั่นหน้าเดี๋ยวอีกตรงกลางไงอีตรงกลางขอควงปลาปักกระเป้าก่อนได้ไหมขอปลาปักกระเป้าหน่อยนี่เนี่ยปลาปักกระเป้าอุ้ยโอ้โห เดี๋ยวอนาถแรงอุ้ยอีแวนมานี่เลยครับผมปลาปักกระเป้าปลาปักกระเป้ายังไงครับปลาปักกระเป้าขอฆ่าหน่อยขอฆ่าหน่อยโอ้โหไม่ได้ฆ่าเลยอะอะไรวะปลาปักกระเป้าทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวเราเอาอีมังกรกันดีกว่านะครับผมนะมังกรนี่เนี่ยมังกรต้องตายนะครับผมไม่ต้องมั่นหน้ายืนอยู่บนโลกใบนี้ อุ้ยข้างบนเขาบวกกันแล้วว่าอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันขอไปช่วยด้วยแป๊บหนึ่งมาเลยครับผมใครต้องการปลาปักกระเป้า ปลาปักกระเป้าอีแวนปลาปักกระเป้ายังไงครับปลาปักกระเป้านี่เนี่ยกระโดดทับก่อนอีเวนยังไงยังไงยังไงตายครับผมยังไงอีเวนโออีห่าตายเลย <laughs> ตายคู่แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้1คิวเนาะเออเก๋อยู่ตรงนั้นมีการบวกกันเกิดขึ้นเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งอีลอรีเอะจากต้องการปลาปักกระเป้าใช่ไหมอุ๊ยอีห่ามานี่เลยอีนาคอสยังไงมานี่กระโดดปลาปักกระเป้าปลาปักกระเป้ายังไงครับปลาปักกระเป้าอุ๊ยอีห่ามันเลยเฟสแล้วว่าอุ๊ยอะไรอะมันหนีฉันได้อะโอ๊ยอุ๊ยโอ้โหตายอีกแล้วอีห่า <laughs> โอ้ยตายอีกแล้วว่าอะไรเนี่ยอีทูเลนนี่มันร้ายกาจร้ายกาจจริงๆฟาร์มก่อนนะครับอีหอยหมาตอนนี้จนมากจนมากๆเลยเอนโซ <laughs> อี buff ฟ้าหน้าโง่มึงต้องตายนะครับผมเอา buff ฟ้ามาให้ฉันเออตายไปเลยครับผมวายๆตายไปเลยอุ้ยอยากล้อมอีเวเลสเหรอมาเดี๋ยวมาวางสว่านให้นี่แน่ปลาปากกระเป้าไม่โดนเลยยังไงอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอมีคนอุ้ยอีห่ามีคนมายังไงครับนี่แน่ปลาปากกระเป้าปลาปากกระเป้าหน่อยอีห่ายังไงนี่แน่ตีหน่อยขอตีหน่อยขอตีหน่อยปลาปากกระเป้าปลาปากกระเป้าเออตายไปเลยครับผมอีแวนวายตายไปเลยวายวายวาย <laughs> อุ้ยชอบอ่ะชอบมากเลยเนี่ยโอ้ my god แต่ก่อนนะเขายังแบกกูอยู่กูยังเล่นไม่เป็น ข้างล่างมีการนัวกันเกิดขึ้นเราต้องไปช่วยพวกเขานะครับผมตอนนี้มีอยู่2ตัวคืออาเลนกับนาคอสยังไงมานี่เลยครับยังไงครับเฮ้ยจะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะเดี๋ยวขอแบบเฝ้าก่อน มันต้องมีคนผ่านมาทางนี้ใช่ไหมอาโปใช่ไหม อีนาคอสอีนาคอสไงปาปากกระเป้ายังไงครับนี่เนี่ยมานี่ดิโอ้ยอะไรอ่ะหนีเก่งอ่ะโอ้ยแม่งแวบไปแวบมาเก่งไงอดได้คิวเลย ตบกับอีกามันนาวิอีนาคอสมายังไงโอ้โหขอปลาปากกระเป้าหน่อยปลาปากกระเป้ายังไงครับนี่เนี่ยโยกมาแล้วก็ตบไปเลยครับผมวายตายไปเลยบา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 ยปลาปากกระเป้าอุ้ยอีนี่อยากโดนปลาปากกระเป้าอีกคนใช่ไหมครับนี่แน่ตายไปเลยอุ้ยอีนี่อีกตัวหนึ่งยังไงอีอาเรนมานี่ครับผมมานี่มานี่อีดอกยังไงปลาปากกระเป้าโอ้ยไม่ได้อ่ะอะไรอ่ะโอ้ อะไรเนี่ยแวบไปทำไมอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเอาเดี๋ยวเพื่อนเราบวกกันแล้วเพื่อนเราบวกกันแล้วนี่เนี่ยควงเอาอีห่าควงใส่คลิปเฉยเลย <chuckles> อีห่าเล่นเด๋อมากนี่เนี่ยปาไปเลยครับผมอีรถถังมันหน้าตายไปเลยอุ๊ย มีอีแวนอยู่ข้างบนยังไงอีนี่บังอาจมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นหน้ามาตีป้อมบนฉันได้อีแวนเฮ้ย อีนี่น่าจะไปแล้วมั้งใช่ไหมอุ๊ยยังไม่ไปมานี่เลยครับผมมานี่อีเวนอุ๊ยอีห่าของกูของกูเออเรียบร้อยหวายตายไปเลย วาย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 นั่นแหละบังอาจมาทุบป้อมบนแม่ฟาร์มก่อนนะครับอีหอยหมาไม่งั้นนะจนแน่นอนเลยอุ๊ยอีห่าอีทุเรศมากเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันเอาสายฟ้ามาไล่ฟาดโอเคงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะดูท่าวาร์ปสิท่าวาร์ปคือเหมือนขี่เสือไปแล้วก็พุ่งขึ้นไปบนฟ้าเออเท่อยู่นะเท่อยู่ อีแวนมึงยังจะมั่นหน้าอยู่เลนกลางอีกนะมึงยังเอาเลนบนกูไม่พอมึงมาเอาเลนกลางกูอีกใช่ไหมได้กูควงสว่านก่อนนี่เนี่ยปาปากกระเป๋าเอาอีห่าโดนคีบเฉยเลยอีเวนเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ <chuckles> โคตรเด๋อเลยเมื่อกี้อ๋อมันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวก่อนนะข้างล่างเรามารวมตัวกันดีกว่าแกไม่งั้นเนี่ยมันเอามาป้อมล่างหมดเลยนะยังไงอีแวนฮะมานี่เลยมึงมานี่อีเวนยังไงมึงจะไปไหนอีเวนฮะ อุ๊ยขอพุ่งไปหน่อยครับผมยังไงยังไง1-1กันไหม1-1กันไหมฮะ1-1กันไหมนี่เนี่ยตีตีตีเอือตี <chuckles> มึงมีคีปเหอะอีห่าไม่งั้นเนี่ยกูฆ่าได้แล้ว อุ๊ยอีชาโดนล้วงอุ๊ยไม่นะโอ้โหเต็มเลยอีบ้ามานี่ครับผมมึงมานี่ยังไงยังไงอุ๊ยอีห่าอีนี่กระโดดเข้ามาทำไมวายยังไงมึงหนีกูไม่พ้นหรอกมึงหนีกูไม่พ้นหรอกตายไปเลยครับผมวายใครอยากโดนปลาปักกระเป้าไหมครับปลาปักกระเป้าสดๆใหม่ๆอุ๊ยอีลอเลี้ยวอีลอเลี้ยวอีลอเลี้ยวโอ๊ยอีห่า <chuckles> ตายแล้วกูคุยแก๊งเราจะเอานาคอสว่ะอุ้ยเอาได้ไหมนั่นน่ะจ้าเอนาคอสปลาปักกระเป้ายังไงโยกขึ้นมาแล้วก็ตายไปเลยครับผมวายอะไรอีลอเลี้ยวอีลอเลี้ยวอะไรอะไรจะมาทำไมวายเพื่อนตายอุ้ยอีนี่อีนี่มันหน้ามากมานี่ครับผมไปไหนมึงจะไปไหนอีทูเลนมึงตาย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 ครับผมวายตายไปเลยวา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 ยกลับบ้านก่อนอีห่าไม่งั้นตุยห่าแน่นอนเลยกู แวนจะหลอยป้อมบนฉันเหรอฮะจะหลอยป้อมบนฉันใช่ไหมได้มึงเจอท่าปาปักกระเป้าเป็นไงเฮ้ยมานี่มึงมานี่อีเวนนี่แน่โยกเข้ามายังไงนี่แน่ตุยตบดิตบดิตายดิตายครับผมวายโดนปาปักกระเป้าตายไปเลยวายวายวายปาปักกระเป้า คือก่อนหน้านี้เนี่ยคือไปลองทริค Enzo มานะผมที่เขาสอนใน YouTube นะก็เลยแบบว่าเออมันพอเล่นได้ <chuckles> อันนี้คือแบบว่าขนาดเล่นไม่เป็นคือจะมาลองเล่นแบบโง่ๆเลยเนี่ยดูดิ โง่มากอุ๊ยอีห่าอีรอเลี้ยวอย่านะอุ๊ยอีนาคอสมาอีนาคอสมาอุ๊ยเกือบตายแล้วอีห่าเกือบตายแล้วเมื่อกี้นี้ตรงกลางบอร์ดกันแล้วสวยมากแกร็กยังไงอีรอเลี้ยวมานี่อุ๊ยอีห่าลากไม่มาเมื่อกี้เนี้ยมันพุ่งหนีไปก่อนอีนี่ยังไงครับอย่านะครับอีนี่อุ๊ยอีนาคอสอีนาคอสเอาอีนาคอสต่อเลยอุ๊ยอีห่านี่ก็แวบไปแวบมาเก่งอะไรเนี่ย ล่ามโซ่ไม่ทันเลยยังไง ดีมากอาโปที่เก็บอีรอเลี้ยวได้ อีแก๊ก <chuckles> อีแก๊กลากไม่โดนแล้วเมื่อกี้นี้อะไรอีอาเลนอย่านะครับผมอย่านะฮะอย่าทำร้ายเทวอนาถกูนะ เอาเลยเอาเลยซอยยิกยิกป้อม เรียบร้อยไปสวยงามอะไรอีแวนมาโดนปาปากกระเป้าพี่หน่อยเป็นไงนี่แน่โยกไปโยกมายังไงครับยังไง ตายไปเลยวายอะไรอีถูอาเลนอีอาเลนยังไงฮึอีอาเลนอีอาเลนตายครับผมวายลาก่อนสวยงามเมื่อกี้นี่สวยงามมาก <chuckles> กลับบ้านก่อนอีห่าจะตายห่าทุกรอบเลยกูเนี่ย มาเอา Dark Slayer กันดีกว่ามาเอางูดินกันพวกเรา ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยตีตีดิตายดิอาโปมีแรงแค่นี้เหรออาโปนี่เนี่ยตายไปเลยครับผมวายฉันได้ Dark Slayer ด้วย ได้โอมิอามาอีกนี่เนี่ยควงสว่านตบก่อนตบตบตบตายไปเลยอีดิงมันนาอีแวนจะลอยข้างล่างอีกแล้วใช่ไหมมึงมานี่ปาปากกระเป้าเอาอีห่าไม่โดนอีนี่มานี่นะมึงหยุดเดี๋ยวนี้นะอีเวนอีเวนอุ้ยอีห่านี่สู้กูเหรอสู้กูเหรอฮะสู้กูเหรอปาปากกระเป้ายังไงโดนปาปากกระเป้าปาปากกระเป้าไว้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีนาคอสมาไว้อุ้ยโอ้โหโอ้โห ลุมกูอีกแล้ว ทุกตัวระวังนะอุ้ยอีห่าโอ้โหอีทูเลนมึงมานี่เลยอีเวนมานี่อุ้ยอีห่าควงสว่านไม่ได้อะควงปลาปากกระเป้าไม่ได้อะไรอีทูเลนเข้ามาทำไมครับเว้ยแหวตายไปเลยแหวแหวแหวโดนลุมตายไปดีอุ้ยอีรอเลี้ยวอีรอเลี้ยวอีรอเลี้ยวอุ้ยโอ้โห อีนาคอสกันซีนไงเมื่อกี้นี้ไม่อยากให้ฉันได้ฮิวใช่ไหมล่ะมาบอ ขยันกันคลิปกันหน่อยนะพวกมึงอุ๊ยอีห่านี่ในอีนาคอสมานี่มึงมานี่มานี่ครับผมยังไงอุ๊ยอีนี่บังอาจมากเว็บไปเว็บมาเหมือนผีอีกแล้วอุ๊ยอีแวนอีแวนอีแวนระวังระวังนะทุกคนมันมีบัฟดาร์กอุ๊ยอีนี่บังอาจเข้ามาทำไมครับผมตายดิ ตายไปเลยวายอะไรครับอะไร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 อีแวนอุ๊ยชิบหายแล้วอีแวนเอาบ้านไม่โอ้โหนั่นไงว่าแล้วนี่แน่กระโดดนี่แน่ปาปากกระเป้ายังไงมึงตายตายดิตายดิตายดิตายไปเลยวายอุ้ยโอ้โห มันลุมเราจนแบบว่า <chuckles> ละลายเป็นน้ำเลยอีเวน ชิบหายหมดแล้วป้อมเราแตกสองทางโอ้ยอีวีอีดูเล่นมานี่อุ๊ยอีห่ามันแช่อุ๊ยอะไรเนี่ยอุ๊ยยาโอ้โห <chuckles> เมื่อกี้กูเพิ่งจะเกิดเองนะอีห่า ตรงกลางเหมือนเขาบวกกันอีกแล้วใช่ไหมนั่นน่ะอุ้ยเขาบวกกันอีกแล้วว่ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันไปช่วย เรามีเกาะเกิดแล้วนะครับผม มาเลยครับผมตอนนี้กูมีเกาะเกิดนะฮะห้ามใครมามั่นหน้ามั่นโหนกกับโซ่ฉันเด็ดขาดอุ้ยเยี่ยมมากสวยมากครับผมน้องแกรกอุ๊ยอีนี่มันแช่อะแช่เก่งเดี๋ยวอยู่ระยะห่างวงมันก่อนอยู่ระยะห่างวงมันก่อนอะไรอีลอรีเอะอุ้ยอีห่ามันไม่ได้อะเมื่อกี้อุ้ยอีนี่อีนี่อีนี่อุ้ย ยังไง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 เพื่อนเธอตายไปแล้วนะ2ตัวยังไงอุ๊ยอีนาคอสอยู่ข้างล่างแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอก่อนนะอย่าให้มันได้ป้อมเราเด็ดขาดโอ้โหอีแวนก็อยู่ข้างบนอีห่าอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะอย่าพึ่งแกเดี๋ยวขอแบบว่าไปกันบ้านก่อนอีห่าไม่งั้นเนี่ยเราตุยห่าแน่นอนเราแพ้แน่ๆอุ๊ยเดี๋ยววางนะนี่แน่ตีคีปคีปมันหน้าคีปมันหน้าคีปมันหน้าตายไปเลยครับผมบาย อาโปเรามาดักพุ่มกันดีกว่าโอ้ยอีลอรีเอะมาแล้วนี่ไงมานี้ครับผมปาปากกระเป๋าอุ้ยหาไม่โดนอ่ะเมื่อกี้เนี่ยอะไรอ่ะทำไมมันยกเลิก skill ได้อ่ะแสดงว่ามึงออกล้างมาใช่ไหมอีนี่เดี๋ยวอุ๊ยตรงนั้นมีการบวกกันเกิดขึ้นอุ๊ยอีอาเลนมาอีอาเลนมันหน้ายังไงครับเดี๋ยวกูรอควงก่อนปาปากกระเป้าปาปากกระเป้าปาปากกระเป้ายังไงครับนี่แน่นี่นี่นี่ตีตีทุกคนรุมรุมมันยังไงครับอุ๊ยอีห่าไม่ตายครับผมว้ายังไงยังไงอีลอรีเอะมึงคิดว่ามึงจะหนีกูได้เหรอมึงโดนปาปากกระเป้ากูแน่มึงโดนปาปากกระเป้ากูแน่อ้าวอีห่า อีเทลอนาถอีเทลอนาถมึงลาดกูอีนี่อีเลวอีชั่วมาเดี๋ยวเรามาแบบว่ามาเคลียร์ creep กันดีกว่าเฮ้ยเขาจะเอา dark เหรอเขาจะเอา dark กันตอนนี้เลยเหรอฮะ แกไม่เอาป้อมกันเหรอไม่งั้นแพ้นะไม่รู้ละกูกลับบ้านก่อนดีกว่าอีห่า ตอนนี้ป้อมก็แตก3ทางด้วยแล้วว่าโอ้ยจะชนะไหมเนี่ยอุ้ยมีอีอาเลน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 ยังไงปาปากกระเป้ายังไงครับผมมานี่มึงมานี่อีนี่ต้องโดนลุมตายนะครับผมต้องโดนลุมตายนี่แน่ตีไปเลยไว้อะไรอีนาคอสอีนาคอสอีนาคอสโอ้โห ไม่ได้อ่ะมันมาเยอะเกินไปอ่ะเมื่อกี้เนี่ย ตายเลย ในการละเราต้องจบป้อมมันให้ได้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอควงก่อนแป๊บนึงซ่อนตัวหุยอีทูเลนมายังไงครับผมนี่แน่ตายไปเลยวายอะไรอีแวนมึงโดนปาปากกระเป้าปาปากกระเป้าโอ้โหไม่โดนไม่โดนโอ้โหอะไรเนี่ยไม่โดนเลยเอ้ยอีนาคอสมาระวังอุ้ยไม่ตายครับผมผมมีเกาะเกิดยังไงครับนี่เนี่ยแตกแตกไปเลยวายตายไปเลยไปไปไป วาร์ปกลับบ้านก่อนหุยเดี๋ยวก่อนนะเราสามารถดันได้นี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดันบ้านมันดีกว่าว่ะ ตอนนี้ไม่มีใครเห็นด้วยมาคีบมันหน้าตายครับผมตายครับนี่แน่นี่แน่จะได้บ้านไหมจะได้บ้านไหมนี่แน่จะได้บ้านไหมยังไงไม่มีใครมากันใช่ไหมได้งั้นตีป้อมอุ๊ยอีห่าอีลอเลี้ยวมาเดี๋ยวแป๊บนึง ชนะแล้วครับผมอีห่า <laughs> ชนะแบบ victory ชนะแบบงงๆอีห่าไม่รู้พลิกได้ไงก่อนโอ้ยตาเมื่อกี้นี่คือตึงมากตึงโคตรๆตานี้ <laughs> ยังงงเลยว่าแบบแม่งเล่น Enzo ได้ไงงง <laughs> ทั้งๆที่แม่งเล่นไม่เป็นเลยนะอุ๊ยเหรียญทอง Assassin ว้าย <laughs> โอ้ย MVP คือ Etel อนาถนะครับผมนะก็เหมาะอยู่แหละกดถูกใจให้ทุกคนนะครับกดถูกใจทุกคนเลยทุกคนเล่นเก่งมากๆ <laughs> กูยังงงเลยโอ้โห 12.2 โอ้โหฆ่าไป14ตัวมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กูยังงงเลยนะว่ากูเล่นได้ไงก่อนทั้งที่กูเล่น Enzo ไม่เป็นเลยงง
เป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับ skin Enzo ตัวนี้นะครับผมจะบอกว่าเท่มากๆเลยนะครับผมแล้วแม่งเล่นได้ไงก็ไม่รู้ได้ตั้ง14ตัว <laughs> โอเคยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับอ่าฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย งงในงงงงเวอร์